สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับพบกับ Kru Por อีกแล้วนะครับ ในรายวิชาทักษะการเรียนรู้ทร21001 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับ ที่เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงบทที่ 3 การจัดการความรู้นะครับ การจัดการความรู้ก็จะมีสาระสำคัญนะครับ เกี่ยวกับการจัดการความรู้เป็นเครื่องมือของการพัฒนาคุณภาพของงาน หรือสร้างนวัตกรรมในการทำงาน การจัดการความรู้จึงเป็นการจัดการกับความรู้และประสบการณ์ที่มีอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ ความรู้เด่นชัด นำมาแบ่งปันให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและก็องค์กรด้วยการผสมผสานความสามารถของคนเข้าด้วยกันอย่างเหมาะสม เพื่อเป้าหมายในการพัฒนางาน พัฒนาคน พัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ หัวข้อในบทเรียนนี้ก็จะพูดถึง 2 เรื่องสำคัญนะครับ เรื่องที่ 1 ก็จะพูดถึงความหมายความสำคัญหลักการกระบวนการจัดความรู้ การรวมกลุ่มเพื่อต่อยอดความรู้นะครับ ในส่วนเรื่องที่ 2 ก็จะพูดถึงการฝึกทักษะและกระบวนการจัดการความรู้ครับ ในเรื่องที่1นะครับเราจะพูดถึงความหมายของการจัดการความรู้นะครับ ความหมายของการจัดการความรู้หมายถึงกระบวนการในการเข้าถึงความรู้และการถ่ายทอดความรู้ที่ต้องดำเนินการร่วมกันกับผู้ปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งอาจเริ่มต้นจากการบ่งชี้ความรู้ที่ต้องการใช้ การสร้างและแสวงหาความรู้ การประมวลผลเพื่อกลั่นกรองความรู้ การจัดการความรู้ให้เป็นระบบนะครับ ส่วนความรู้หมายถึงความรู้ที่ควบคู่กับการปฏิบัติ ซึ่งในการปฏิบัติจำเป็นต้องใช้ความรู้ที่หลากหลายสาขาวิชาเข้ามาเชื่อมโยงกัน โดยการบูรณาการเพื่อการคิดและตัดสินใจและลงมือทำนะครับ ความรู้แบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ 1. ความรู้เด่นชัดนะครับ เป็นความรู้ที่เป็นเอกสารตำราคู่มือปฏิบัติงานสื่อต่างๆนะครับ รวมไปถึงกฎเกณฑ์กติกาข้อตกลงตารางการทำงาน บันทึกจากการทำงานนะครับ ความรู้เด่นชัดจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความรู้ในกระดาษครับ ส่วนความรู้ที่2นะครับก็คือความรู้ซ่อนเร้น ความรู้ฝังลึกนะครับ เป็นความรู้ที่แฝงอยู่ในตัวคนนะครับ พัฒนาเป็น ภูมิปัญญาฝังอยู่ในความคิดความเชื่อค่านิยม ที่คนได้มาจากประสบการณ์นะครับ สั่งสมมานานหรือเป็นพรสวรรค์อันเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวที่มีมาแต่กำเนิด หรืออีกอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่าความรู้ในคนนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ยาก ไม่สามารถแลกเปลี่ยนมาเป็นความรู้ที่เปิดเผยได้ทั้งหมดนะครับ ต้องเกิดจากความรู้ร่วมกันผ่านการเป็นชุมชน เช่น การสังเกต การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างการทำงานครับ ความรู้2ยุคนะครับ ความรู้2ยุคนะครับ ในยุคที่ 1 เราจะเน้นความรู้ในกระดาษ เน้นความรู้ของคนส่วนน้อย ความรู้ที่เกิดขึ้นโดยนักวิชาการที่มีความชำนาญเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับ เรามักเรียกคนเหล่านั้นว่าผู้มีปัญญานะครับ ซึ่งความรู้ในยุคที่2นะครับก็จะเป็นความรู้ในคน หรืออยู่ในความสัมพันธ์ระหว่างคนนะครับ เป็นการค้นพบภูมิปัญญาที่อยู่ในตนเองของคน ทุกคนมีความรู้เพราะทุกคนทำงาน ทุกคนมีสัมพันธ์กับผู้อื่น จึงย่อมมีความรู้ที่ฝังลึกในตัวคนที่เกิดจากการทำงานครับ และการสัมพันธ์นั้น ก็เรียกว่าความรู้อันเกิดจากประสบการณ์นะครับ การจัดการความรู้หมายถึงการจัดการกับความรู้และประสบการณ์ที่มีอยู่ในตัวตนนะครับ และก็ความรู้เด่นชัดนำมาแบ่งปันให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและองค์กร ด้วยการผสมผสานความสามารถของคนเข้าด้วยกันอย่างเหมาะสม มีเป้าหมายเพื่อการพัฒนางาน พัฒนาคนและพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ จะมีการปรับตัวเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ ซึ่งความรู้จะกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาคนนะครับทำให้คนจำเป็นต้องสามารถแสวงหาความรู้เพื่อพัฒนานะครับ และสร้างองค์ความรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อนำพาตนเองสู่ความสำเร็จ และนำพาประเทศชาติไปสู่การพัฒนาที่มีความเจริญก้าวหน้า และสามารถแข่งขันกับต่างชาติได้ครับ ความสำคัญของการจัดการความรู้ หัวใจของการจัดการความรู้คือ การจัดการความรู้ที่มีอยู่ในตัวบุคคล โดยเฉพาะบุคคลที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงานจนถึงงานประสบความสำเร็จนะครับ กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างคนกับคน หรือกลุ่มกับกลุ่มนะครับ จะก่อให้เกิดการยกระดับความรู้ที่ส่งผลต่อเป้าหมายของการทำงาน นั่นคือเกิดการพัฒนาประสิทธิภาพของงาน คนเกิดการพัฒนาและส่งผลต่อเนื่องไปถึงองค์กรนะครับ ซึ่งเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ผลที่เกิดขึ้นกับการจัดการความรู้ จึงถือว่ามีความสำคัญต่อการพัฒนาบุคลากรในองค์กร ซึ่งเกิดประโยชน์ต่อบุคคล กลุ่มองค์กรนะครับ มีอย่างน้อย 3 ประการคือ 1. ผลสัมฤทธิ์ของงานนะครับ ผลสัมฤทธิ์ของงานนะครับ หากเรามีเวลา จัดการความรู้ในตัวเองหรือหน่วยงานนะครับ องค์กรก็จะเกิดผลสำเร็จที่รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากความรู้เพื่อใช้ในการพัฒนางานนั้น เป็นความรู้ที่ได้จากผู้ผ่านการปฏิบัติโดยตรงนะครับ จึงสามารถนำมาใช้ในการพัฒนางานได้ทันทีนะครับ และเกิดนวัตกรรมใหม่ในการทำงาน 2 นะครับ บุคลากร การจัดความรู้ในตนเองนะครับ จะส่งผลให้คนในองค์กรเกิดการพัฒนาตนเอง และส่งผลรวมถึงองค์กรนะครับ กระบวนการเรียนรู้จากการแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกัน จะทำให้บุคลากรเกิดความมั่นใจในตนเอง เกิดความเป็นชุมชนในหมู่เพื่อนร่วมงานบุคลากร เรียนรู้และส่งผลให้องค์กรเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อีกด้วยครับ 3. ยกระดับความรู้ของบุคคล หรือบุคลากรหรือองค์กรนะครับ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้จะทำให้ บุคลากรมีความรู้เพิ่มมากขึ้นจากเดิมนะครับ เห็นแนวทางในการพัฒนางานที่ชัดเจนมากขึ้น และเมื่อนำไปปฏิบัติจะทำให้บุคลากรหรือบุคคลในองค์กรนั้น มีองค์ความรู้เพื่อไปใช้ในการพัฒนางาน ในเรื่องที่จะสามารถนำไปปฏิบัติได้นะครับ และมีองค์ความรู้ที่จำเป็นต่อการใช้งาน และจัดระบบให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ครับ หลักการของการจัดการความรู้นะครับ การจัดการความรู้ไม่มีสูตรสำเร็จในวิธีการของการจัดการ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับปณิธานความมุ่งมั่นที่จะทำงานของตน หรือกิจกรรมของกลุ่มตนให้ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ และใช้วิธีการในการจัดการความรู้เป็นเครื่องมือหนึ่งในการพัฒนางาน หรือสร้างนวัตกรรมในงาน มีหลักการสำคัญ 4 ประการดังนี้นะครับ 1. ให้คนหลากหลายทัศนะนะครับ หลากหลายวิถีชีวิตทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ การจัดการความรู้ที่มีพลังต้องใช้ คนนะครับที่มีพื้นฐานต่างกัน มีความเชื่อหรือวิธีการคิดต่างกันนะครับ มารวมจุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับ 2. ร่วมกันพัฒนาวิธีการทำงานในรูปแบบใหม่ๆ เพื่อบรรลุประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่กำหนดไว้นะครับ 3. ทดลองและเรียนรู้ เนื่องจากกิจกรรมการจัดการความรู้ เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์จึงต้องทดลองทำเพียงน้อยๆนะครับ ซึ่งถ้าล้มเหลวก็ก่อผลเสียหายไม่มากนะครับ ถ้าได้ผลไม่ดีก็สามารถยกเลิกความคิดนั้นได้นะครับ 4. นำเข้าความรู้จากภายนอกอย่างเหมาะสม โดยต้องถือว่าความรู้จากภายนอกนั้นนะครับ ยังเป็นความรู้ที่ดิบอยู่นะครับ จะต้องนำมาให้สุกก่อน ให้พร้อมใช้งานนะครับ กระบวนการในการจัดการความรู้นะครับ การจัดการความรู้นั้นมีหลากหลายรูปแบบนะครับ หรือที่เรียกกันว่าโมเดลนะครับ มีหลากหลายโมเดล หัวใจของการจัดการความรู้ก็คือการจัดการความรู้ที่มีอยู่ในตนเองนะครับ ในฐานะผู้ปฏิบัติ หรือเป็นผู้ที่มีความรู้นะครับ การจัดการความรู้ที่ทำให้คนเคารพในศักดิ์ศรีของคนอื่นนะครับ การจัดการความรู้นอกจากการจัดการความรู้ในตนเองเพื่อเกิดการพัฒนางานและพัฒนาตนเองแล้วนะครับ ยังมองถึงการจัดการความรู้ในกลุ่มหรือองค์กรด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีการยกโมเดลนะครับ โมเดลปลาตะเพียนนะครับของดร.ประพลนะครับ อันนี้ในส่วนนี้นักศึกษาก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในหนังสือนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงกระบวนการจัดการความรู้นะครับ กระบวนการจัดการความรู้นะครับ เป็นกระบวนการแบบหนึ่งที่จะช่วยให้องค์กรเข้าถึงขั้นตอนที่ทำให้เกิดการจัดการความรู้ หรือพัฒนาการของความรู้ที่เกิดขึ้นภายในองค์กรนะครับ ซึ่งมี 7 ขั้นตอนดังนี้นะครับ 1. การบ่งชี้ความรู้นะครับ เป็นการพิจารณาว่าเป้าหมายของการทำงานคืออะไรนะครับ 2. การสร้างความรู้และก็แสวงหาความรู้นะครับ เป็นการจัดบรรยากาศและวัฒนธรรมการทำงานของคนในองค์กรนะครับ 3. การจัดการความรู้ให้เป็นระบบนะครับ เป็นการจัดทำสารบัญและจัดเก็บความรู้ประเภทต่างๆนะครับ 4. การประมวลผลและการกรองความรู้นะครับ เป็นการประมวลความรู้ให้อยู่ในเอกสาร หรือรูปแบบอื่น ๆ ที่มีมาตรฐานนะครับ 5. การเข้าถึงความรู้เป็นการเผยแพร่ความรู้ให้ผู้อื่นได้ประโยชน์นะครับ 6. การแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้ทำได้หลายวิธีการนะครับ หากเป็นความรู้ที่เด่นชัดอาจจัดทำเป็นหลักฐาน ความรู้ที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ หากเป็นความรู้ที่ฝังลึกที่อยู่ในตัวคนนะครับ อาจทำเป็นระบบแลกเปลี่ยนความรู้ เป็นทีมข้ามสายงานกันก็ได้นะครับ ซึ่งจะก่อเกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ขึ้นนะครับ แล้วก็ 7 การเรียนรู้นะครับ การเรียนรู้ของบุคคลจะทำให้เกิดความรู้ใหม่ ๆ ขึ้นมากมายนะครับ ซึ่งจะไปเพิ่มพูนองค์ความรู้ขององค์กรที่มีอยู่แล้ว ให้มากขึ้นเรื่อยๆ ความรู้เหล่านี้นะครับ จะถูกนำไปใช้เพื่อสร้างความรู้ใหม่ ๆ เป็นวงจรที่ไม่สิ้นสุดนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าวงจรแห่งการเรียนรู้ครับ เครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการจัดการความรู้นะครับ การจัดการความรู้หัวใจสำคัญก็คือ การจัดการความรู้ที่อยู่ในตัวคนนะครับ เครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการจัดการความรู้เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ จึงมีหลากหลายรูปแบบดังนี้นะครับ 1. การประชุม ก็จะรวมไปถึงการสัมมนาปฏิบัติการต่างๆนะครับ ทั้งที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันหน่วยงานองค์กรต่างๆ มีการใช้เครื่องมือในการจัดการความรู้ในรูปแบบนี้มากนะครับ โดยเฉพาะหน่วยงานราชการนะครับ 2. การไปศึกษาดูงานนะครับ ก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการไปศึกษาดูงานนะครับ มีการซักถามหรือจัดเวทีแสดงความคิดเห็นระหว่างไปศึกษาดูงานนะครับ แล้วก็3นะครับการเล่าเรื่องนะครับ เป็นการรวมกลุ่มกันของผู้ปฏิบัติงานที่มีลักษณะคล้ายกันประมาณ 8-10 คนนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยการเล่าสู่กันฟังนะครับ เล่าเรื่องโดยการนั่งฟังอย่างมีสมาธินะครับ แล้วก็ 4 ชุมชนนักปฏิบัตินะครับ เป็นการรวมตัวกันของคนที่สนใจเรื่องเดียวกันนะครับ รวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนทั้งเป็นทางการนะครับ ผ่านการสื่อสารหลากหลายช่องทางนะครับ อาจรวมตัวกันในลักษณะการประชุม สัมมนา และก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ หรือการรวมตัวกันในรูปแบบอื่นๆนะครับ เช่นการตั้งเป็นชมรม หรือใช้เทคโนโลยีในการแลกเปลี่ยนความรู้กันในลักษณะของเว็บบล็อกนะครับ 5. การสอนงานหมายถึงการถ่ายทอดความรู้ หรือบอกวิธีการทำงานนะครับ ช่วยเหลือให้คำแนะนำให้กำลังใจแก่เพื่อนร่วมงาน รวมทั้งการสร้างบรรยากาศเพื่อถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนความรู้จากคนที่มีความรู้มากสู่คนที่มีความรู้น้อยในเรื่องนั้นๆนะครับ แล้วก็ 6 เพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเชิญคนอื่นมาให้ความรู้กันนะครับ แล้วก็ 7 การทบทวนก่อนการปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งเป็นการทบทวนการทำงานก่อนการปฏิบัติงาน เพื่อดูความพร้อมก่อนการเริ่มอบรม ให้ความรู้หรือทำกิจกรรมอื่นๆนะครับ 8. การทบทวนขณะปฏิบัติงานนะครับ เป็นการทบทวนในระหว่างการทำงาน หรือจัดอบรม โดยการสังเกตและนำผลจากการสังเกตนะมาปรึกษาหารือ และแก้ไขปัญหาในขณะที่เราทำงานร่วมกันนะครับทำให้ลดปัญหาและอุปสรรคในการทำงานระหว่างกันได้ด้วยนะครับ แล้วก็ 9 การทบทวนหลังการปฏิบัติงานนะครับ เป็นการติดตามผลหรือทบทวนการทำงานของผู้เข้าร่วมกิจกรรม หรือคณะทำงานหลังเลิกกิจกรรมแล้วนะครับ แล้วก็ 10 การจัดทำดัชนีผู้รู้ คือการรวบรวมผู้เชี่ยวชาญที่เก่งเฉพาะเรื่องนะครับ หรือภูมิปัญญามารวบรวมจัดเก็บไว้อย่างเป็นระบบนะครับ ทั้งที่มีรูปแบบเป็นเอกสารหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะครับ ชุมชนแห่งการเรียนรู้นะครับ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ก็คือการที่คนในชุมชนเข้าร่วมในกระบวนการเรียนรู้ พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ความรู้และรับความรู้จากการแบ่งปันความรู้ทั้งในตนเองและความรู้ในเอกสารให้แก่กันและกันนะครับ ชุมชนแห่งการเรียนรู้จึงมีทั้งระบบบุคคลและระบบกลุ่มนะครับ เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายเพื่อเรียนรู้ร่วมกันนะครับ การจัดทำสารสนเทศนะครับ การจัดทำสารสนเทศนะครับ ก็จะเป็นการที่เรามารวบรวมแล้วก็สร้างองค์ความรู้ที่เกิดจากการปฏิบัติขึ้นมามากมายนะครับ จัดทำเป็นสารสนเทศ การสร้างช่องทางให้คนที่ต้องการใช้ความรู้สามารถเข้าถึงองค์ความรู้ได้ แล้วก็ก่อให้เกิดการแบ่งปันความรู้ร่วมกันอย่างเป็นระบบนะครับ ในการจัดเก็บเพื่อให้การค้นหาความรู้นั้นได้ง่ายขึ้น องค์กรต้องการสิ่งที่สำคัญเหล่านี้นะครับ มาเก็บไว้นะครับ และก็สามารถที่จะรักษาความรู้หรือองค์ความรู้นั้นไว้ให้มากที่สุดแล้วก็ให้ดีที่สุดด้วยนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องที่2นะครับ การฝึกหัดทักษะและกระบวนการจัดการความรู้นะครับ กระบวนการจัดการความรู้ด้วยตนเองนะครับ จะทำให้ผู้เรียนเรียนรู้หลักแท้จริงนะครับ ในการพัฒนาตนเองและจูงใจตนเองให้ก้าวไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต และคุณภาพในการทำงานนะครับ เป็นผู้มีสัมฤทธิผลสูงสุด โดยการนำองค์ความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ทักษะการเรียนรู้นะครับ เพื่อจัดการความรู้ในตนเองนะครับ ผู้เรียนจะต้องพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถและทักษะต่างๆนะครับ ให้มีความรู้สูงสุดนะครับ ซึ่งสามารถพัฒนาเพื่อการเรียนรู้ได้ดังนี้นะครับ ก็คือการฝึกสังเกตนะครับ ใช้สายตาหูเป็นเครื่องมือนะครับ การสังเกตจะช่วยให้เข้าใจเหตุการณ์หรือประสบการณ์ต่างๆนะครับ ฝึกการนำเสนอการเรียนรู้จะกว้างขึ้นได้อย่างไร หากรู้อยู่คนเดียวนะครับ ต้องนำความรู้นั้นไปสู่การแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้อื่นเสมอนะครับ แล้วก็ฝึกตั้งคำถามนะครับคำถามก็จะเป็นเครื่องมือในการเข้าถึงความรู้ได้นะครับ เพราะว่าการตั้งคำถามนั้นเราก็อยากรู้คำตอบนะครับ ว่าจะเป็นแนวทางไหนเพื่อที่เราจะได้นำมาพัฒนาตนเองนะครับ ฝึกแสวงหาคำตอบนะครับ ต้องรู้ว่าความรู้นั้นมีมากมาย หรือคำตอบที่ต้องการนั้นมีแหล่งข้อมูลให้ค้นคว้าได้จากที่ไหนบ้างนะครับ เราจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ที่อยู่ในห้องสมุดหรือในอินเทอร์เน็ตนะครับนำมา ประกอบการสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็ไปสกัดความรู้ออกมาเป็นต้นนะครับ ฝึกบูรณาการเชื่อมโยงความรู้นะครับ ความรู้นะครับมีมากมายไม่มีพรมแดนกั้นนะครับ ความรู้จะสัมพันธ์เชื่อมโยงกันหมด เราจึงต้องยกความรู้ต่างๆนะครับ มารวบรวมกันแล้วก็เชื่อมโยงกันให้ได้นะครับ แล้วก็การฝึกบันทึกนะครับ เราจะต้องจดบันทึกนะครับ ลงในสมุดหรือการบันทึกเป็นภาพ หรือใช้เครื่องมือต่างๆนะครับได้นะครับ ฝึกการเขียนนะครับ เขียนงานของตนเองให้เกิดประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของตนเองและผู้อื่นนะครับ งานเขียนหรือข้อเขียนดังกล่าวจะกระจายไปเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้คนในสังคมที่อ่านงานนะครับ การจัดการความรู้ด้วยตนเองนะครับ สรุปองค์ความรู้นะครับ การจัดการความรู้เรามุ่งหาความสำเร็จมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เรามุ่งหาความสำเร็จในจุดเล็กๆ จุดน้อยๆ ต่างจุดกันนะครับนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเกิดการขยายผลไปสู่ความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้นนะครับ องค์ความรู้เป็นความรู้มาจากการปฏิบัติเรียกว่าปัญญา กระบวนการเรียนรู้เปิดโอกาสให้ผู้เรียนเป็นผู้สร้างความรู้ด้วยตนเอง สังเกตสิ่งที่ตนอยากรู้ลงมือปฏิบัติจริง ค้นคว้าและแสวงหาความรู้เพิ่มจนค้นพบความรู้ สร้างสรรค์เกิดเป็นองค์ความรู้และเกิดประสบการณ์ใหม่ การเรียนรู้แบบนี้ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาความสามารถในการคิดสู่การปฏิบัติและเกิดปัญญาหรือองค์ความรู้เฉพาะของตนเองนะครับ การจัดทำสารสนเทศ การจัดการความรู้ด้วยตนเองนะครับ องค์ความรู้ที่ยังอยู่ในสมองคนในรูปแบบของประสบการณ์จากการทำงานที่ประสบความสำเร็จแล้วนั้นนะครับ เราต้องมีการถอดองค์ความรู้นะครับ ซึ่งอาจไหลเวียนองค์ความรู้จากคนสู่คน หรือจากคนที่มาทำเป็นสารสนเทศในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้คนเข้าถึงความรู้ได้ง่าย และนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงนะครับ กระบวนการจัดการความรู้ด้วยการรวบรวมกลุ่มปฏิบัติการนะครับ ซึ่งในยุคสมัยนี้เราก็เห็นแล้วว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ ปัญหาจะมีความซับซ้อนมากขึ้น เราจำเป็นต้องมีความรู้ที่หลากหลายนะครับ ความรู้ส่วนหนึ่งอยู่ในรูปแบบของเอกสารตำรา หรืออยู่ในรูปแบบของสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ เช่น เทปวิดีโอ ความรู้ที่มากที่สุดก็คืออยู่ในสมองคนนะครับ ในรูปแบบของประสบการณ์ ความจำการทำงานที่ประสบความสำเร็จนะครับ การดำรงชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบันจำเป็นต้องใช้ความรู้อย่างหลากหลายนำความรู้หลากหลายแขนงเนี่ยมาเชื่อมโยงกันแล้วก็บูรณาการให้เกิดการคิดวิเคราะห์นะครับ สร้างองค์ความรู้ใหม่จากการแก้ปัญหาและพัฒนาตนเองครับ ปัจจัยที่ทำให้การจัดการความรู้ด้วยการรวบรวมกลุ่มปฏิบัติการประสบผลสำเร็จนะครับ ก็คือ 1. วัฒนธรรมและพฤติกรรมของคนในกลุ่มนะครับ คนในกลุ่มต้องมีเจตคติที่ดีในการแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันให้เกียรติกัน และเคารพความเห็นของคนในกลุ่มทุกคนนะครับ 2. ผู้นำต้องมองว่าทุกคนมีคุณค่ามีประสบการณ์นะครับ ผู้นำกลุ่มต้องเป็นต้นแบบในการแบ่งปันความรู้กำหนดเป้าหมายของการจัดการความรู้ให้กลุ่มได้ชัดเจนนะครับ หาวิธีการให้คนในกลุ่มเนี่ยนำเรื่องที่ตนรู้มาเล่าสู่กันฟัง การให้เกียรติกับทุกคนจะทำให้ทุกคนกล้าแสดงออกในทางที่สร้างสรรค์นะครับ 3. เทคโนโลยีนะครับ ความรู้ที่เกิดจากการรวมกลุ่มปฏิบัติการเพื่อถอดองค์ความรู้นะครับ ปัจจุบันนะครับมีการใช้เทคโนโลยีนะครับ มาเพื่อจัดเก็บเผยแพร่องค์ความรู้อย่างกว้างขวาง จัดเก็บในรูปแบบของเอกสารในเว็บไซต์วิดีโอ หรือจดหมายข่าวนะครับ แล้วก็ 4 การนำไปใช้การติดตามผลนะครับ จะช่วยให้ทราบว่าความรู้ที่ได้จากการรวบรวมกลุ่มปฏิบัติการนั้น มีการนำไปใช้หรือไม่ การติดตามผลอาจใช้วิธีการสังเกต สัมภาษณ์หรือถอดบทเรียนผู้เกี่ยวข้อง ประเมินผลจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในกลุ่มนะครับ ความสัมพันธ์เป็นชุมชนที่รวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอย่างเสมอนะครับ กล่าวสรุปองค์ความรู้และการจัดทำสารสนเทศการจัดการความรู้นะครับ ด้วยการรวมกลุ่มปฏิบัติการนะครับ ในการปฏิบัติงานแต่ละครั้งนะครับ กลุ่มจะต้องมีการสรุปองค์ความรู้ เพื่อจัดทำเป็นสารสนเทศ เผยแพร่องค์ความรู้ให้กับสมาชิกนะครับ และกลุ่มอื่นๆ ที่สนใจในการเรียนรู้ และเมื่อการดำเนินการจัดหาหรือสร้างองค์ความรู้ใหม่ จากการพัฒนาขึ้นมานะครับ ต้องมีการกำหนดสิ่งที่สำคัญที่จะเก็บไว้เป็นองค์ความรู้ และต้องพัฒนาถึงวิธีการที่จัดเก็บรักษาและนำไปใช้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ซึ่งกลุ่มต้องจัดเก็บองค์ความรู้ไว้ให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสารสนเทศ การวิจัยการพัฒนานะครับ ต้องคำนึงถึงโครงสร้างและสถานที่หรือหลักฐานของการจัดเก็บ ต้องสามารถค้นหาและส่งมอบได้อย่างถูกต้องนะครับ และจำแนกหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจนครับ การสรุปองค์ความรู้ด้วยการรวบรวมกลุ่มปฏิบัติการนะครับ การจัดการความรู้กลุ่มปฏิบัติการ เป็นการจัดการความรู้ของกลุ่มที่รวมตัวกัน มีจุดมุ่งหมายของการทำงานร่วมกัน ให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ซึ่งมีกลุ่มปฏิบัติการหรือที่เรียกว่าชุมชนนักปฏิบัตินะครับ เกิดขึ้นมากมาย เช่น กลุ่มฮักเมืองน่าน กลุ่มเลี้ยงหมู กลุ่มเลี้ยงกบ กลุ่มเกษตรอินทรีย์ หรือกลุ่มอื่นๆนะครับในชุมชนของเรานะครับ องค์ความรู้จึงเป็นความรู้และปัญญาที่แตกต่างกันไปตามสภาพบริบทของชุมชน การสร้างองค์ความรู้หรือชุดความรู้ของกลุ่มได้นั้นนะครับ จะทำให้สมาชิกกลุ่มมีองค์ความรู้และชุดความรู้ไว้สร้างเครื่องมือในการพัฒนางาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคนอื่น หรือกลุ่มอื่นๆ อย่างภูมิใจ เป็นการต่อยอดความรู้และการทำงานของตนเองต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ คุณ Kru Por ก็ไม่มีงานให้กับนักศึกษานะครับ แต่อยากให้นักศึกษานะครับ กลับไปทบทวนเนื้อหาด้วยตนเองนะครับ ในหนังสือเพิ่มเติมนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ